Okay, 3, 2, 1, let's jam.
มาแล้วครับ แขกรับเชิญคนแรกของผม ได้รับแขกหน่อยดิ เฮ้ยผมกาแฟเพิ่งหมดเลยเมื่อเช้าอ่ะ
ก็ทำไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่
สนุกดี
โอ้โห
หนุกเศร้า
ไอ้ทำมาสนุกแต่ตอนไอ้ลงไอ้ตอนที่แบบเอาลงเงินไปแล้วไม่กลับเนี่ย โอ้
ก็เศร้าไงเศร้าเศร้า อ่ะเดี๋ยวไปเก็บของแป๊บนึง
แต่ถ้ามันแบบ
จะสอดแทรกกับการแสดงไปด้วย เวลาไว้จะมีไฟเสร็จทำไงก็แสดงเลิกกันแล้วก็
เพื่อนมาวันนี้มีเพื่อนมาด้วยครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่
ครับ
นี่พี่โสกับพี่เบิร์ดครับ
ครับผม
ครับ โดนหลอกมาลำบากลำบนด้วย มาเป็นชาวประมง ลงเรือหาปลาหากุ้ง ย้อนกลับมานิดนึงนะครับ อ๋อ ติดวัดซอยแรกเลยนะครับ ครับ
ไปลงเรือเร็ว
มาไหมเกิ้ลเร็วเร็ว
ลงเรือเร็วเร็ว
เขาลงเรือกันหมดแล้ว
เร็ว ไปลงเรือเร็วเร็ว
ไหนบอกว่าเราจะลงเรือลำเดียวกันไงเกิ้ล เร็ว เย้ ถึงหมายแล้ว เรานั่งเรือมาประมาณ 15-20 นาทีได้เนาะ1 โลนะ1 โลกับอีก4 ขีด1 โลเผา4 ขีดต้มยำ ถ้าไม่ได้เลยเดี๋ยวเราปล้นตามเรือป้า ลำละตัว2 ตัวเราเช่าเรือมาแล้วเราก็ ใช้ไตให้เป็นประโยชน์ครับเพราะเราไม่เก่งเรื่อง <laughs> รัดสาย หนูเป็นหมาแปดริ้วเหมือนกันนะ นี่ผมก็เอามักเกิลมาจากแปดริ้วนะ
ตัวเนี้ยเหรอ กลับบ้านนี่ก็ได้กลับบ้าน
แล้วก็ ไปอยู่เป็นเด็กบึงกลุ่ม แล้วก็เอาน้ำขึ้นมา ข้าวไม่กิน
มันต้องแซะต้องติดอยู่ไงนะเหมือนหมาผมเลยผมก็ติดขอติดโดนตัวหน่อยขออยู่ใกล้ๆหน่อย
ใช่เพราะว่าเขาต้องสร้างสิ่งพิเศษของเขาอ่ะเพราะว่าเขาหูไม่ได้ยิน เวลาเขาจะหลับเนี่ยเขาต้องหลับบนเท้า ถ้าผมนั่งทำงานใช่ป่ะ
อ่าฮะ
เขาอยู่ข้างล่างเขาต้องหลับบนเท้า
อ๋อมันได้แบบมีสัญญาณที่แบบสื่อถึงกันหน่อย
ถ้า ไม่ถ้าผมลุกเขาก็รู้
ลุกอ่าฮะ
เขาก็ตาม ที่นี่เขาเรียกปลาม้าว่าอะไรนะปลากิ่วเหรอ
เรียกปลาม้าเลยครับ
แล้วปลากิ่วนี่มันคืออะไร
หางกิ่วก็คล้ายๆครับแต่มันเป็นปลาน้ำเค็มครับ คล้ายๆปลาม้าแต่เกล็ดมันจะใหญ่กว่าตัวสีเหลือง
อันไหนกินอร่อยกว่า
ปลาม้า
ประมาณนะ
ใช่ปลาม้าจะดีกว่า
ตัวแรกมาแล้วครับแนวโน้มโอ
เฮ้ยใจเย็นๆเร็ว
้ยโอ้ยดึงโอ้ยคันแทบหักโอ้โหเหี้ย
เบิร์ด
โลมาปะเนี่ยโลมาปะเนี่ย
เบิร์ดให้มันได้ก่อนให้มันขึ้นมาก่อน
ใช่
แล้วค่อยคุย
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งขิง
ใช่ไอ้
เฮ้ย
อย่าเพิ่งขิงอย่าเพิ่งขิงอย่าเพิ่งขิง
เหี้ยให้มันขึ้นก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ย
อ่
กัน
อ้
า
ไอ้ยา
า
ได้แล้วครับตัวแรกแต่ว่าเป็นฝีมือของเบิร์ด เดี๋ยวเราจะเอาไปเผา1 โลแล้วก็ต้มยำ4 ขีดใช่ไหมเบิร์ด
เดี๋ยวก่อน
โอเค
นี่1 ชั่วโมงผ่านไปเนี่ย ตัวนี้นี่จะไซส์สักกี่ขีดได้พี่
นี่เหรอ ไม่ถึงขีด
ฮะ
ครึ่งขีดถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยหนีบหนีบหนีบเจ็บเจ็บเจ็บโอเคเอาลง
แล้วตอนนี้เรามาถึงหมายใหม่ของเรานะครับ
<laughs>
ประเมินคร่าวๆจากสภาพแวดล้อม ไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงเราน่าจะได้3 กิโล
นี่เบิร์ดไม่พูดพร่ำทำเพลงยังสมองสมอยังไม่ลงเบิร์ดไปแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มือหนึ่งมือหนึ่งนี่
โอ้โหต่อแล้วด้วยโอ้โหเบิร์ด เบิร์ด เบิร์ดเนี่ยเบิร์ด
นี่
เพื่อนเอาไงวะ
เมื่อกี้นี้เหยื่อตายแล้วด้วยนะ
ไหนเบิร์ดโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อย โอ้โห
ไม่ใช่กุ้งนางเนี่ย
โอ้ ปล่อยไปเถอะให้เขาโตอีกหน่อยไหม
วัดฝั่ง
ไหนว่าใกล้ๆมือหน่อยใกล้ๆมือหน่อย โอ้โหเป็นไงล่ะแบ่งกันอะมา3 คนอะวันนี้กินไม่หมดอะไซส์เนี้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยมันโตเถอะ
ปล่อยไหมพี่
ปล่อยเถอะ
ทำไมตาเขาแดงงั้นอะเมาเหรอ
โดนเนื้อมา
นี่แหละใครบอกไม่มีตัวเนี่ยโอ้โห
แต่ลูก เบิร์ด เหยียบหน้าเราขนาดนี้วะ
พี่แจ็คเรื่องบางเรื่องพี่ก็ต้องยอมรับนะมันก็ต้องมีการเรียนรู้บ้างอะนะ ประสบการณ์บางทีมันก็ไม่ได้สำคัญหรอก ก็ไม่ได้ขิงอะไรนะพี่ แต่ก็ได้กินแล้วล่ะวันนี้ยังไงก็ไม่โบอะ
ขึ้นมาก่อนให้มันขึ้นมาก่อนดูซิว่ามันจะ size speed โอ้ยข้ยงโถเฮ้ยชวนมาตกกุ้งเว้ยเบิร์ด
โอ ย เบิร์ดให้พี่เขาถอดออกปล่อยไป
ขนาดนั้น
พี่ชวนมาตกกุ้ง
ว่าน่าจะป่า
พี่ชวนมาตกกุ้งพี่ไม่ได้ชวนมาตกปลา
ได้กี่ตัวเลยวะเมื่อกี้เนี่ย
ไตบอก ไม่พอใจ แจ็คไม่ได้ไตบอกไม่พอใจย้ายหมาย
เบิร์ดมึงไม่ต้องขึ้นมาเยอะกู
เอ้ย
ไว้หน้า
เอ้ยเอ้ย
ไว้หน้าพี่แจ็คเขาหน่อยโอ้ย เขาอุตส่าห์พามา อย่างโอ้โหเบิร์ด ไม่ถูกต้องเบิร์ดมันไม่มารยาทเหี้ยมันตะบัดตะบัดให้มันหลุดไปเหี้ยยาวขึ้นมาไอ้สัตว์อะไร
ตัวใหญ่ตะวัดไม่หลุดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
สัตว์โอ้โหโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวได้ไหม
โอ้ยเหี้ย แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คพา
โอ้
มาเอาออกกันเลยพี่ผมออกไม่เป็นพี่
เบิร์ดไหนมาถ่ายรูปที
ไหน โอ้ยดูดิ
โอ้
แล้วก็ปั้น
โห
แต่ก็ปั้นอยู่ไกลนะ
3 1 2โอ้โหนี่กินกันไม่หวัดไม่ไหวอ่ะทั้งหมู่บ้านอ่ะตัวเนี้ย
ฟองฟอดเลยนะ ที่หาย
ดึงเบิร์ด ใกล้ใกล้หน้าหน่อยเลย
โอ้ยแต่
ให้แม่
ตัวใกล้ๆเดี๋ยวเหี้ยกุ้งอยู่ใกล้ๆไง
หนึ่ง หนึ่งสอง
หน้าอยู่ไกลๆแบบ ตัวใหญ่เลย
สาม
พอแล้ว ฟองฟอดแล้วเนี่ย ตายปะเนี่ย
บางขนาก
เออ
ให้มึงเดินกลับตลาดไทย
เฮ้ย เบิร์ดมึงจะตกเลยเย้
เกินมึงก็หลับไม่สนใจใครเลยนะ ได้เดินกลับไปอายาลานะ โอ้โห
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับกับนาทีประวัติศาสตร์ที่จะให้โลกได้รู้และจดจำกับการตกกุ้งในวันนี้ของพี่แจ็ค
แหมมันก็ขิงกูจังเลยนะ สองพี่น้องเนี่ยได้4 ตัวตัวเท่าเมี่ยงตัวเท่าเนี้ย โอ้
เอาให้จานนะ
โหกะเพรากุ้งฝอย สำหรับเกิ้ลสำหรับการเดินทางกับเกิ้ลเพราะเกิ้ลไม่ใช่หมาแล้วหรือ ไม่เอาแต่ใจไม่อะไรแล้วก็ ฟังคำสั่ง พอสมควร แต่ผมเริ่มจะรู้แล้วว่า เออ กูมาคนเดียวกูไม่โดนขิง <laughs>
หมามันขิงกูไม่ได้อะพี่
คราวที่แล้วเนี่ยไปตกปลาหมึก ได้มาแค่3 ตัว มันยังไม่ขิงผมเลย มันยังแบบมาให้กำลังใจมาออดอ้อน
พี่เป็นพี่
อ่ะไปเราปิดเบรกนี้กัน
เกินปิดเบรก
เกิน เข้าไปกันแล้วลูกมา โดดเลย โดดเลยเดี๋ยวให้โตดำน้ำเก่ง